ชุดครัวนะคะ แบบว่าครัวซิงค์สำเร็จรูปจากแบรนด์ CABIN นะคะ รุ่น SIENA ขนาด หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ตัวนี้เลยสีขาวแบบนี้สวยๆเลยค่ะพี่แอ้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาเติมเต็มให้กับชุดครัวห้องครัวของคุณนะคะทำให้ครัวสมบูรณ์แบบมากขึ้นใช่
ใช่ค่ะ นี่ เงาแวบเลยนะคะ
และที่สำคัญอันนี้นะพี่แอ้เขามีซิงค์ติดมาเลยในตัวนะคะ
อ่า
เราก็ไม่ต้องไปเจาะซิงค์ทำให้ลำบากมากขึ้นเนาะอันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ที่สำคัญตู้นี้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยนี่นะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดดีกว่านะคะ ด้านในนะคะแบ่งเป็นสองชั้นชัดเจนค่ะและด้านบนตัวนี้นะเรามีแบบ
อ่า ใช่ นี่ ตัวซีลซีลยาง
อ่าตัวซีลแล้วก็ด้านนี้นะคะ เรามีเป็นตัวแบบ
ใช่ ล็อกไว้ซีลยางนี้มีดียังไงคะพี่แอ้คือ
ตัวล็อกไว้นะคะ double lock อ่าตัวซีลยางเวลาแบบเราปิด
อ่า ใช
ประตูเนาะถ้าประตูแน่นพอนะคะพวก
่ อ่า ใช
แมลงสาบมด่หนูอะไรเงี้ยเวลาเราวางกับข้าวหรือว่า
อะไรจะไม่เข้าตู้ใช่
ของแห้งนะคะ ก็จะไม่มารบกวนเรา
ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็ถือว่า
ใช่
วัสดุเขาทำดีนะ เป็นอลูมิเนียมนะคะพี่แอ๊ขาโครงสร้างเขานี่เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะคะ
อลูมิเนียม ด้านนี้เนาะ
ตัวขอบซิงค์ที่หุ้มมาตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมเช่นกันนะคะ
อลูมิเนียมเหมือนกันหมดเลยนะคะ
ส่วนหน้าบานนี้นะคะจะเป็นตัวเหล็กกัลวาไนซ์นะคะ ที่เขาเอาไปพ่นสีขาวพ่น่สี
ใช
powder เอ่อ powder coat นะคะ เพื่อแบบว่า
นี่
ให้ให้ดูความหนาแน่นแล้วก็สีเนี่ยมี texture มากขึ้น
แล้วก็ปราศจากการเป็นสนิมด้วย
ใช่ ตัวนี้นะคะ
ด้านบนนะคะ ด้านบนมีหุ้มซิลิโคนนะคะ
นี่
ด้านล่างเราก็มีเป็นตัวแบบตัวล็อกเหมือนกันนะคะ
น่ะใช่ นี่ตัวล็อกเห็นไหมคะว่าด้านในพี่คะเขามีตัว
นี่มีชั้นวางด้วย
จัดเก็บชั้นวางเข้ามาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่คือแบบ แบ่งแบบ
อ่ะ
อ่า
นี่ตัวนี้เห็นไหมคว่ำจานได้จัดเก็บสิ่งของได้ตัวนี้
คว่ำจานได้ด้านบน
อ่ะ นี่
แบ่งช่องตัวนี้นะคะน้องกิ๊กขาเวลาเราแบบกังวลเรื่องน้ำรั่ว
เช่น อ่ะ
หรือว่าแบบจะมีเป็นสนิมไม่มีนะเพราะว่าตัวนี้เป็นสแตนเลส
ค่ะ อ่ะ
อย่างดี
ใช่ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมพี่แอ๊ค่ะ ของเขาพอเราน้ำหยดลงมาด้านล่างเขาจะมีรูระบายน้ำนะคะ ที่ทิ้งน้ำไปด้านล่างได้เลยค่ะพี่แอ้เห็นไหมว่าลูกค้าแบบไม่ต้องกังวลเลย
อ่าใช่
นี่นี่ด้านด้านล่างนี่จะมีรูนะคะนี่ทิ้งน้ำนะคะ
เห็นไหม
แล้วก็คว่ำจานทิ้งน้ำมาตรงนี้นะคะ นี่เรียบร้อย อุปกรณ์ใต้ซิงก์ก็คือจัดเก็บมาอย่างดีแล้วที่สำคัญนะ ตู้นี้บอกเลยว่าปกติถ้าเราไปซื้อที่อื่นที่เป็นซิงค์นะคะเขาก็จะมีแค่ท่อน้ำทิ้งใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวสะดือนะคะ แล้วก็
อ่าจ้ะ
อุปกรณ์แค่นี้สามชิ้น แต่ว่าของเราพิเศษขึ้นมาให้นะคะ จะเพิ่มสายน้ำดีไปให้ลูกค้าด้วย อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ ไม่ต้องไปซื้อสายน้ำดีเพิ่ม
อ่าตอบโจทย์คือแบบ ชุดนี้ครบเบ็ดเสร็จ่เลยนะคะ
ใช อ่ะนี่พี่แอ้ค่ะอันนี้เห็นไหมเพิ่งสังเกตเห็นว่าเขามีตัว
ที่ใส่ช้อนหรือเปล่าอ่าใช่
ที่ใส่ช้อนนะคะ ใส่ช้อนใส่ตะเกียบนะคะได้
ใส่ให้ดูจัดวางเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะก็ระวังไว้ด้านนี้เห็นไหมว่าช่องเนี่ยออกแบบมาพอดีเลย
ถูกต้อง นี่ วางไว้บนนี้เลย ใช่ค่ะ
หรือว่าด้านบนเนี่ยล้างจานเสร็จแล้วใช่ไหมคะล้างจานเสร็จแล้วคว่ำตรงนี้ก่อนก็ได้ให้แห้ง
ใช่ เนี่ยความแล้วให้ทิ้งน้ำก็ทิ้งน้ำลงมาที่ซิงค์อยู่ดีนะคะ
อ่าใช่
ก็ทำให้จานชามเนี่ยมันแห้งแล้วก็สะเด็ดน้ำได้มากขึ้นแล้วเราก็ค่อยเช็ดแล้วก็ไปเก็บในอุปกรณ์ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยมีเครื่องปรุงเยอะๆ เช่นหอมกระเทียมพริกไทยน้ำปลาอะไรเงี้ยก็ไว้นี่เลย
อ่าหอมกระเทียมพริกไทยอย่างที่บอกเนาะพวกของแห้งอย่างเงี้ย
ใช่ไว้นี่เลย
มันจะมีแบบมดหนูแมลงสาบมาก่อกวนเราอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้เลยแบบปิดสนิท
อ่าชอบ ถูกต้อง